สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ Go with Me by Aaron นะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้อารอนไม่ได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนะฮะแต่ว่าอารอนพาคุณผู้ชมมาตีแบดกันนะฮะซึ่งข้างหลังก็คือคอร์ตของพวกเรานะฮะวันนี้นะฮะมากันไม่ครบคู่ครับมากัน 5 คนนะฮะ ตัวคนเดียวอย่างอารอนก็เลยต้องนั่งรอ <laughs> พูดเล่นนะครับจริงๆเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งหลังจากเล่นแบดที่นี่เดี๋ยวผมจะย้ายไปยัง Grand Lisboa Hotel นะฮะเพื่อวันนี้จะไปทานดินเนอร์นะฮะในโรงแรมหรู 5 ดาวอันดับต้นๆของมาเก๊านะฮะดินเนอร์ บรรยากาศสุดหรูยังไงอาหารเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก็คอยดูกันคลิปต่อไปครับแต่ตอนนี้ดูข้างหลังเล่นแบดกันก่อนนะฮะ ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือกิจกรรมอย่างหนึ่งนะฮะที่สามารถทำได้ที่นี่เพราะว่ามีกิจกรรมให้เลือกทำได้เยอะมากนะฮะก็เล่นแบดว่ายน้ำปั่นจักรยานอะไรประมาณนี้ละฮะเดี๋ยวครั้งถัดไปเราจะพาไปดูเทนนิสนะฮะ แล้วติดตามชมนะครับกับ Go with Me by Aaron.